กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกท่านครับผม เที่ยงนี้นะครับก็อยู่กับช่องกวีสามดอ ดอยดอกดิน Channel นะครับวันนี้อากาศสดใส แดดแรงได้ใจนะครับครูดอยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะหาอะไรทำดีกว่านะครับพอคิดไปคิดมาอ๋อรู้แล้วนะครับก็เลยว่าจะมาขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ตอนนี้ครูดอยมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่หลายขวดแล้วนะครับครูดอยคิดว่าน่าจะ เอามาทำเป็น เขาเรียกว่าขยายเชื้อนะครับก็มีน้ำเขาอยู่แล้วนะครับก็สามารถขยายเชื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา ชมมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าครูดอยทำกันยังไงนะครับผมไปกันเลยครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับง่ายๆเลยนะครับเราก็แค่ตอกไข่ลงไปนะครับ2ฟองนะครับผม ตอกลงไปเลยตอกลงไปในถ้วยเราเลยนะครับ บาง YouTube เขาจะใช้เปลือกไข่นะครับเขาจะไปตำละเอียดแล้วก็มาผสมเลยนะครับแต่ครูดอยไม่ใช้เปลือกไข่นะครับ ครูดอยจะใช้แค่ ไข่ ขาวกับไข่แดงนะครับ ก็คนให้เข้ากันครับผมง่ายๆเลยคนให้เข้ากันนะครับ ในส่วนนี้เราจะเรียกมันว่าอาหารของจุลินทรีย์นะครับผม มันก็คือเชื้อจุลินทรีย์อีกหนึ่งชนิดนะครับมันจะมีวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับครูดอยก็ไปศึกษามาจากใน YouTube เหมือนกันครับก็มาทำให้ดูนะครับก็ ง่ายๆครับของครูดอยนี่ทำจาก เชื้อที่เคยทำไปแล้วเนี่ยก็มันจะแดง 100% เลยนะครับ เราคนเสร็จแล้วก็ ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็น ผงชูรสนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ1ช้อนพอนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับส่วนผสมมันต่อไปนะครับก็เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ใส่ไป2ช้อนนะครับ2ช้อนพอนะครับ ความจริงส่วนผสมเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับเราจะใส่เราจะทำยังไงก็ได้นะครับมันอยู่ที่ คนทำจุลินทรีย์นะครับก็สำหรับครูดอยก็ใช้ ไข่2ฟองนะครับ ผงชูรส1ช้อนนะครับแล้วก็ น้ำปลาอีก2ช้อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับมันก็ไม่ยากนะครับก็ง่ายๆทำจุลินทรีย์นะครับก็ สำหรับใครที่กำลังหาวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ แวะเข้ามาชมนะครับ วิธีทำของครูดอยกันได้เลยนะครับซึ่งครูดอยได้ทำไปแล้วครับ1ครั้งครับครั้งนั้นจะเป็นการทำแบบผ่านน้ำ ใสนะครับก็คือทำ นะครับ ก็คือครูดอยใส่ น้ำลงไปแล้วก็ใส่ไข่ลงไปก็เอาไปตากแดดไว้เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับซึ่งในนี้ครูดอยเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ขั้นตอนของการทำ ส่วนผสมของ อาหารนะครับเขาเรียกว่าอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ก็ต้อง มันคือแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับมันต้องการอาหารเหมือนกันนะครับผมเราต้อง เติมอาหารให้มันตลอดนะครับ อาหารของจุลินทรีย์ก็คือจะเป็นพวกไข่นะครับ ครับ ผงชูรสพวกนี้นะครับ เราต้อง คนให้เข้ากันก่อนครับตีไข่ครับคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็จะมาไปใส่ในขวดน้ำของเราครับ ถ้าเราคนได้ที่เสร็จแล้วเราก็เรียบร้อยครับใส่ขวดไว้ใส่ขวดไว้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มากมายนะครับก็ มันมีการวิจัยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาวิจัยเขาใช้ในทำในนาข้าวนะครับ ในนาข้าวญี่ปุ่นเขาจะปลูกข้าวนะครับเนาะเขาจะ ทำวิจัยเกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะมันก็คือแบคทีเรียนะครับมันคือเชื้อแบคทีเรียนะครับ มันจะทำให้ ผักของเราเนี่ยมัน ต้นกรอบนะครับใบเขียวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ วิธีการใส่นะครับเราก็ใส่ไปแค่1ช้อนนะครับ ใส่ลงไป1ช้อนนะครับต่อน้ำ นะครับ 1.5 ลิตรนะครับเรียบร้อยครับ เขย่าไว้เลยนะครับเขย่าไว้เลยนะครับ ส่วน ผสมอันต่อไปนะก็จะเป็นเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่ครูดอยทำไว้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เดี๋ยวครูดอยจะเอาขวดใหม่มาดีกว่านะครับขวดนี้มันมีเจ้าหนอนที่ครูดอยถ่ายไปเมื่อเช้านะครับ มาแล้วครับผมส่วนนี้เราจะเรียกว่าหัวเชื้อของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเป็นการขยายหัวเชื้อนะครับ ก็เปิดขวดเลยก็ ใส่ลงไปนะครับไม่ยากนะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องให้เต็มมากนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่มีอากาศ ในขวดอยู่นะครับถ้าไม่มีอากาศในขวดนี่เดี๋ยวมันจะเกิดแก๊สไข่เน่านะครับ ต้องทิ้งอากาศไว้นะครับเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าครับ แบบนี้ครับ รับรองครับประมาณสัก2 สัปดาห์ไม่เกิน2 สัปดาห์เนี่ยแดงแน่นอนเลยนะครับแดงแบบนี้เลยนะครับ ครับต่อไปขวดต่อไปครับ ขวดต่อไปก็เหมือนกันครับ ใส่ลงไป1ช้อนเหมือนกันครับ นี่นะครับ ทำไมเราใส่ลงไปแค่1ช้อนครับถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะทำให้เกิดแก๊สไข่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็แค่นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเนี่ยครับที่เราผสมจากหัวเชื้อนะครับ ไปตากแดดทิ้งไว้ประมาณสัก1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์เนี่ยรับรองว่าแดงเข้มเลยนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวิธีการใช้นะครูดอยก็ลงไว้ในคลิป ตั้งแต่ ก่อนๆแล้วนะครับก็ ส่วนเขาเรียกว่าอะไรครับ น้ำ20 ลิตรนะครับวิธีใช้นะครับน้ำ20 ลิตรต่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย150 ซีซีนะครับผมก็ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดกันเลยครับผมเดี๋ยวไป ขั้นตอนสุดท้ายกันเลยครับผม
หลังจากเราขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่นำมาตากแดดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูดอยเคยทำไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิป วันนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูดอยกันหน่อยนะครับผมก็อย่าลืมแวะเข้ามา แลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ